ไปซาเบียวเลิกเลิกเลิก,ลกนั่งก็ไปได้ <laughs> บลก,กบกเบิดขึ้นค่ะแ ladies ทุกคนเลยสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อทุกคนเด้อสบายดีตอนบ่ายๆนะตอนบ่ายตอนนี้ก็สาวเพชรดีก็บกำลังชิดเดินทางออกเซป่วนพี่น้องเอ้ยกับรถจักรนะ อ๋อคนเดียวอีกพร้อมเดี๋ยวเพิ่งรรมาติบจงในกับเป็นแบบหนาวแด้กับฝนตกลมพัดมาแดพี่นอ้องก็ฝนกระต๊กสีแห้งๆแต่ได้มือเสานี่นะว่าสีออกตั้งแต่เ้านี่แต่ว่าฝนตกก็เลยไปบ่ได้ก่อนสิไปก็ขอบคุณนขอบคุณเด้อทุกคนเด้อท,ที่เข้ามาหับชมหับฟังแลาา้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเพชรจดีขอ้ขอก็ขอบใจหลายๆเอฟซีทุกทักทานเด้อก่อนสิเข้าในเมืองก็เฮือพ,พี่น้องเห็นนั้น โอ้โหสักก้อนพี่น้องเอ้ยธรรมศาสตร์บ่อนบ้านสาวเพชรชีอยู่กระท่องพูนละทุกคนเอ้ยว่าความมันยากนะธุละกันด่านพอสมควรนี่ก็เป็นโอ้ผู้ผ้าสั้นไปขนาดเลยเดี๋ยวเพิ่งทุกคน้าพแบบมันธรรมดาเลยนะทุกคนอันนี้อยู่จุดชมเจียงตูบพี่น้องบ้านตะโลกจุดชมเจียงตูบแล้วก็เมืองเสียปูนแขวงสวรรค์เขตเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเพิ่งภาพธรรมศาสตร์ งามๆเลยบรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศอยู่บนนี้กะระว่างบ้านตะลุกับบ้านสบลูนะทุกคนนะไปควากสิได้เดินทางก็ตอก้อนบ้านนี้ไปคนเดียวพี่น้องใส่ทางแบบวิวๆเลยสู้คนเดียวเลยนะไปคนเดียวอีกมานี่กะคนกำลังจะขามมาคุยจอยนะรถใหญ่เ <laughs> คนก็นลงน้ำเลย โอ้ย,อยลุนไปซะเดียวลักๆๆมันก็ไปได้ใช้ให้ผูจ้จอยเอาเถืองไปให้คนทงพ้นกระมาอีกแล้วซีสาอยู่บอนนี้นะทุกคนนะซีสาอยู่บอนนี้ที่สุดนะหังบรรดาลนำอยู่แล้วฮะเดี๋ยวพาขึ้น่ออ ลงใครเน่ลบนเออสุกไปบังนะเลนั่งไปตายรถถอยเอ้าเอา จะกเบเลยนะปลงมาทางพี่เออขึ้นพี่เลยเออรถไถ่ระเจ้าจะกับไปได้รถได้คะแนนบรถใหญ่ชั้มรถไถ่ายเรากับไปได้รถจัก็คในต้องว่า ค่อยๆไปเลยทุกคนเด้กข่าแล้วบ้าบันนี้บ้าบลกบ๊กเบิดขึ้นข่าแล้วเดีทุกคนเอ้ยไปบ่ได้แล้วเอฟเอฟเอฟสาวๆทั้งนั้นมาตะเกียวข้าวพระเจ้าก็ซซ้อคือตัวแม่ซิเมอด์เถื่อนเนอะเพล่ เมื่อทำพูดอะไรแหละขจรักอยากขจ้า,จาจพักกันลาขลา้างยังอันนี้นะบอล้างพักบอได้เนาะไม้ป้าตัวสาวน้อยในี่หานอไม้หาซ้อนป่าแล้วนะได้หลายหนอเนาะเก่งเนาะเจ้าก,กันเนาะ <c oughs> ทางน้อไม้อีกคุณซ้อนป่าซ้อนในเซนี่บอ ซอนในนี่นบอสในหลายจะเจอไหมขึ้นมาแลซุปเปอร์พากร้างน,น้ำนด,ด,ดินหลาวดขวดขวดน้ำดินเลยเย็นากบอเย,ย็นโอ้ยฟือกใจเราบอนานบอสเยนน้ำดินนะเย็นล้างสะดกสบายก็ชัดตัวโกใจเราบน้ำนะ อาบ uh, ไหม affe, นัง่งนางอาบไหมอาบดูนางนั่งอาบเดยเดียว์คนเดินตลาดซาวเซฟออนตอนนี้คนหลายล่ค่อยกับมาสวยแต่เราตอนลงมาหาซื้อข้าวเมาเดยดสมันแต่คนหล่ขนาดของกินพระเจ้ากระิษศุกลา ตลาดสาวเมือง1สพโพนแขวงสวรรค์เขตนะทุกคนบ่มีข้าวเมาค่อยเลาะหาข้าวเมาตรงนี่แต่ยังบ่เห็นเลาะหาซื้อข้าวเมาก่อนเลกรปากไ่ ตอบกับแสงแล้อคคอดตอบกับแสงเพราะว่ามันแสงแดดไปหาละซื้อเข้าเมานะยังบ่เห็นเธอ สอ่อนแตะพักพักหลายหลายเลยโล่กะได้เนาะมันจะได้เอามาตัดนะเครื่องหนึ่งก็ได้เบ้าเครื่องโล้ว่ะเสียมาตัดนะเพราะว่ากินคนเดียวเขาใส่กระปุ่นเลย ได้ซื้อกระปุ้นมาตับมันก็ไปหาซื้อแนวมาตัดซะเองชั่นหนึ่งห้าสิบพันมาไปหลายแล้วหลายเลยเนาะหลายอะทุกคนมาเด้อกินตับกระปุ้นน้ำเดื ant, อดได้มาในเด้อได้หรเดินข้างนอกเลยได้ใช่มาซื้อตะยิบไกบ่ทอด้มี่ฮอตเลยได้แต่สี่สิบมาซื้อซื้อผักสลัดเนี่ย ขายแน่เลยน้องบพักชลัดในน้องเปลนโลบนได้เอามีฮอดโลก็ได้บอนี้นะเอ,เอาสาวพันเ่าเอามาว่านี่ลูวพันก็ได้บอนะกินคนเดียวนี่ จใจขา้าปุพนมาแล้วก็ตามกินเลยผักสลดัด